นอกเหนือจากนั้นบ่ได้เอ่ยชื่อมีบ่
แปดกับบ่าวถินบ่าวถิน
ลุงดอนดิ
เบาทิน
มาถึงมาถึงครึ่งวันเด้อร้อยห้าสิบ
เบาทิน
บ่าวดอนมาเมื่อกี้นี้
เบาทินเอาไปห้าสิบบาทนะครับครึ่งวัน
ร้อยห้าสิบบาท
นู่นอยู่นู่นครับพี่ถินเรามาทั้งวันครับว่าจะไปเกี่ยวข้าวก็มาช่วยงานก่อน
อันนี้ใครซื้อ
นะ เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอฟ ซี ไม่มีปัญหา
ก็ถ้า
ครับมาเลย
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็ ไม่ต้องไปคุยเอิกเกริกเด้อเพราะว่ามันเป็นสินน้ำใจ
ครับ
เอฟ ซี เขาส่งมาให้ให้
นะครับนะครับอย่าไปนะขอบคุณมากครับ
คนที่ทำงานช่วยวัด ไปดูแมคโครเขา
จ่าเอ็มใกล้ถึงแล้วครับผมลูกชาย
ปรับ แต่งดิน
ชาวบ้านนี้มาทำงานเรียกชื่อลุงพลกันหมดค่ะใช่ครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็น
แต่งเสร็จแล้วเพราะว่า แต่ไม่รู้เขาจะแต่ฝั่งนู้นคงไม่ได้ไปคุยเขาหรอกเพราะเขาไม่รู้เขาคงไม่อยากได้เขาไม่มาดูเลย ครับสงสารใช่ไหมนี่
สงสารไม่ได้กินทั้งวันดูแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปได้ไหมครับ
ครับ ขอบคุณที่ยังสงสาร
ลุงพล
ลุงพลครับ
น่าเห็นใจ
ลุงพลถ่ายรูปกับ เอฟ ซี
อ๋อครับ
ดูน่าเห็นใจเลย
นี่ถ่ายรูปติดวัดเลยนี่วัดวัดวัดนี่วัด
อ่า
เอาเอาขนมมาฝากลุงพลด้วย
อ๋อมี
มา
มีของขวัญมาให้ด้วย
มาให้กำลังใจ
โอ้เจ้านายก็ไม่สนใจเลยเนาะเจ้านายเนาะ
โอ้ยเราบอก
นี่ไปบ้านลุงพลมาแล้ว
ไปทางนู้นหน่อยค่ะ
เขาบอกลุงพล
อันนั้นเขาฉากหลังนะ
ลุงพลไปวัดภูหลวงว่างั้น
ครับ
ที่
กลับมาใกล้ๆครับ
ม่วนอีหลีอ้ายมักเจ้าหลายเด้อม่วนอีหลีครับพี่ครับ
นำให้เจอ
เดี๋ยวมาใหม่ไปหาจ่าเอ็มแป๊บครับผมครับผม
ถ่ายกับลุงพลเปล่า
อันนี้ลูกสาว
สาว
ถ้าเกิดเขามีโทรศัพท์
อันนี้หรือถ่ายกับลุงพล
แต่หน้ารก
ถ่ายกับ
หน้าผากเป็นโดนอะไรจ้า
ทุกๆช่องเลยครับผมครับผมขอบคุณครับ
แต่ไม่อยู่ครับ
ป้าแตนอยู่ที่บ้านครับอยู่บ้าน
โอ้
กินนี้ไม่เห็นไปถ่ายกับลุงพลลุงพลขออีกรูป
เมื่อกี้ไปไม่เจอ
มาครับ
หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอ่า
มาแล้วมันมี
ไอชิดพี่โจ
มาถูกได้ยังไงอ่ะ
โทรมา
ก็ถามชื่อวัดแล้วก็
หาน้องเพิ่นมีหยัง
ดูหลังคาตามเขาเอาแล้ว
จากเด้อ
ไม่ไม่มีชื่อวัดบอกเลย
กลางวันเข้าไป ดันเพลงให้ลุงสามสิบครั้งอาชิตครับผมสุดจัดว่าท่านวะ
นี่แหละครับที่ร่วมทำบุญที่จะทำพื้นศาลาก็เริ่ม
สุดจัดวะ
มีเป็นข่าวเป็นอะไรกัน
ภาพมัวมากครับผมครับผม
เพราะว่า เวลา
ภาพมัวนะครับ เอฟ ซี ตามขึ้นมาถึงทั้งวัดเลยครับ
เวลาสายบุญเข้ามาเนี่ยเขามา เขาวัดป่ากฐินป่า
พี่รักกล้องไม่ชัดเลยท่านออกมาจากช่องคุณกี่เพื่อ
เขาไม่มีที่พัก
บัวครับเมื่อเมื่อเลยครับขอบคุณครับ
ครับครับครับอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
เอาบ้านกลับแล้วบ่
ครับเลยครับ
เอามากไหน
มอเตอร์ไซค์มาครับ
คือ
อ๋อ
ที่อย่างนี้คือมันสถานที่มันเงียบ
เขามานะ
ถ้าเขามาทำบุญหรือเขามาจำศีลภาวนาน่ะมันเหมาะมาก
แอดชิดโอนครับ
<coughs> ส่วนเรื่องเรื่องถนนอาจารย์ไม่
อ๋อบัญชีพี่รัตนีครับเนอะครับผมครับผมรู้ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ลงลง พรุ่งนี้ล่ะ
เช็ดกล้องท่านวะ
ที่เก่าแล้วมาคือ